จ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วครับพ่อใหญ่ตุ้ยลุยอีสานเช่นเคยพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็แซ่บๆคือเก่าพี่น้องตอนเช้าๆครับผม ตำแตง ตำแตง แล้วก็มีเนื้อแห้งพี่น้องครับผม แซ่บนำกัน มา มาพี่น้องมา หาข้าวหาน้ำมา หยับเข้ามาเลยพี่น้องครับผม ข้าวกล่องน้อยๆ กล่องน้อยๆพี่น้องนี่ ฮ้อนๆกำลังฮ้อนๆเลย มา ลงมือกันเลยบัดนี้ อันดับแรกเดี๋ยวซดน้ำลองเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ป๊าด นัวแท้ จ้ำมัน เนื้อแห้ง ผักก็บ่หลายอย่างเลยพี่น้อง ผักบุ้ง กินตำแตงต้องใส่ซ้อนนี่พี่น้อง ครับ ผักบุ้งนี่กรอบดีๆพี่น้อง ผักแป้น แข้วบ่ค่อยดีดอกพี่น้อง กินเนื้อแห้ง ยำยาก ครับ ข้าวกล่องหน่อยพี่น้อง ซดน้ำเลย บรรยากาศมื้อนี้พี่น้อง ใต้ฮ่มไม้คือเก่า มื้อนี้แดดออกแต่เช้าเลยพี่น้อง ฮ้อน เริ่มฮ้อนแต่เช้า ใส่เทิงช้อนเทิงมือเลย แซ่บตัวพี่น้อง เนื้อแห้งก็แซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บ ตำแตง คันตำบักหุ่งนี่ พ่อใหญ่ตุ้ยแข้วบ่ค่อยดีพี่น้อง ตำแตงนี่ยำง่าย หม่องพ่อใหญ่ตุ้ยอยู่พี่น้อง มันอยู่ใกล้ถนนใหญ่ไหม ถนนมิตรภาพ ค่อนข้างสิได้ยินเสียงรถหลาย ผักบุ้งกรอบๆ ครับ โดนแล้วพี่น้องที่บ่ได้กินตำๆ แซ่บคือเก่า หอมดีพี่น้อง ผักนี่ เอาพี่น้องครับผม คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ตุ้ยขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อน กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม